สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ พาไปสวรรค์ คนไหนทำบาปบาปนั้นพาไป สู่นรกน้อยใหญ่ ทุกกายทุกใจ
ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรม และรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา ร่วมกับมูลนิธิ ธัมม พุทธะ มีศาสตร์อยู่ศาสตร์หนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ของพลังแห่งเสียง ในเรื่องของการบำบัดเสียงหนึ่งเสียงเนี่ยมันมีความหมาย มากกว่าความหมาย เสียงและคีย์ มันไปปรากฏ กับผลภายในของเราด้วย มันน่าสนใจครับนี่คือ ศาสตร์ หนึ่งที่เรียกว่า โยคะภาวนาด้วยดนตรีบำบัด
สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ
Om Bhur Bhuvah Swaha Tat Savitur Varenyam.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ มูลนิธิ ธัมม พุทธะ และอยู่กับ แขกรับเชิญมากมาย สวัสดีครับคุณปอนคุณเจี๊ยบครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆในทีมของครูปอนครูเจี๊ยบเป็นคนแนะนำดีกว่านะฮะครับผมชื่ออะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมบอยมือกลองครับผม
ก็สวัสดีค่ะน้องลูกแก้วนะคะ เป็นนักร้องนำค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอกมือกีตาร์ครับ
ที่ผมเกริ่นนำในช่วงแรกครับครูเจี๊ยบ คือใช่ในศาสตร์นี้ใช่ไหมครับครูปอนครูเจี๊ยบครับ
โยคะภาวนานะคะคำว่าภาวนาเนี่ยก็คือการสวดนะคะ คนไทยเราจะคุ้นเคยกับการภาวนาก็คือการสวดเหมือนการสวดมนต์นะคะ แต่โยคะภาวนาเนี่ยก็มีแขนงแตกออกจากการสวดมนต์ออกมา ที่เราจะเป็นแขนงที่เรียกว่า Kirtan นะคะ หรือดนตรีบำบัดนั่นเองนะคะ
Shri Namaha. Om Shri Om Shima
ก่อนที่เราจะรู้ว่าดนตรีบำบัดเนี่ยทำงานยังไง เจี๊ยบจะต้องเกริ่นนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพลังแห่งเสียงก่อนนะคะ เสียงเนี่ยก็คือพลังงานนะคะ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว พลังงานที่เป็นคลื่นนะคะ พลังงานเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ แผ่ขยาย แผ่กระจายนะคะ แล้วก็มีการไม่แน่นอนไม่คงที่นะคะ ซึ่งพอคุณสมบัติของพลังงานแห่งเสียงตรงนี้นะคะ เสียงเดินทางนะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะ สั่นสะเทือนกับวัตถุ วัตถุนั้นนะคะ ก็มีอากาศเป็นตัวนำเข้ามายังหูของเรา ทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงเนี่ย เราก็ จะ เข้าใจความหมายทันที เราเลยไม่เคยที่จะกลับมาย้อนคิดว่าแล้วเสียงจริงๆคืออะไรนะคะ เราพอได้ยินเสียงปุ๊บเราก็จะตีความหมายไปตลอด โดยเราไม่เคยใส่ใจของพลังของเสียง หรือคุณสมบัติที่เสียงทำงานกับกระบวนการของจิตใจเราอย่างไรนะคะ ดนตรีบำบัดเนี่ยเมื่อพอเราเข้าใจเรื่องของเสียงแล้ว และเสียงเนี่ยก็จะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ที่จะเข้าไป ส่งพลังงานเข้าไปสู่หัวใจของเราได้ด้วยพลังแห่งเสียงนะคะ เพราะดนตรีบำบัดเนี่ยการทำงานของของ Kirtan นะคะ จะแตกต่างจากดนตรีทั่วไปที่เราคุ้นเคยหรือเราเคยฟังกันนะคะ ดนตรีบำบัดของ Kirtan เนี่ย เป็นศาสตร์ของโยคะแขนงหนึ่งของภักติโยคะ นะคะภักติโยคะก็คือเป็นศาสตร์ของโยคะที่ร้องร้องเพลงเต้นรำร้องเพลงทั่วไปนะคะ แต่ในส่วนของดนตรีบำบัดเนี่ยเราจะใช้สวดภาวนานะคะ คือคำที่เอามาร้องหรือเป็นเนื้อร้องเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับบทสวดมนต์คำของเนื้อร้องของดนตรีบำบัดเนี่ยจะเป็นคำที่พูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆหรือเราเรียกเรียกภาษาสันสกฤตว่าจัปานะคะ การร้องซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันทำให้จิตใจเราบำบัดจิตใจเราและจิตใจเราสงบได้อย่างไร เพราะเวลาที่เราต้องร้องบางอย่างซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา จิตใจของเราเนี่ยจะเริ่มสงบ เพราะว่ามันจะเริ่มเสื่องซึม จิตมันจะเริ่มเริ่มนิ่ง เพราะคำพูดซ้ำๆซ้ำๆจะทำให้จิตรู้สึกรู้สึกเอ่อไม่ตื่นเต้น พอไม่ตื่นเต้นจิตก็จะไม่ค่อยวอกแวก พอคำพูดซ้ำๆซ้ำๆจิตใจก็เริ่มเริ่มซึมเริ่มซึมเริ่มซึม พอเริ่มซึมปุ๊บจิตใจก็จะเริ่มสงบด้วยเนื้อร้องนะคะซึ่งเป็นคำที่จะซ้ำไปซ้ำมา
ลักษณะของโยคะภาวนา มันจะพูดถึงเรื่องของคีย์ต่างๆด้วยหรือเปล่าครับในศาสตร์เนี้ยฮะว่าคีย์นั้นมันสามารถที่จะรักษาส่วนใดส่วนหนึ่ง หรืออะไรยังไงในการบำบัดนะครับครูปอนครับ
เอาเป็นสรุปแล้วกันนะครับ เอ่อเครื่องดนตรีโบราณของอินเดียเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่หลายชิ้น แต่จะมีหัวใจสำคัญก็คือเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าฮาร์โมเนียม ซึ่งที่ผม นำเครื่องดนตรีนี้เข้ามาเผยแผ่หรือเผยแพร่ในประเทศไทย นะครับ เครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับมันเป็นเครื่องดนตรีชนิดพิเศษ แล้วก็มีมานมนานมีก่อนคริสตกาลแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องดนตรีที่มีพลังแห่งเสียง พลังแห่งระบบ สั่น แล้วยิ่งเรามีการเปล่งเสียงควบคู่กับมันตราควบคู่กับเครื่องฮาร์โมเนียมนี้แล้วเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ พลังแห่งเสียงเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไป ตามส่วนต่างๆของร่างกายสำหรับคนที่พยายามจูนรับคลื่นพลังแห่งเสียงนี้ จิตใจของเรารู้สึกถึงความสงบ ความผ่อนคลาย และจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงการปลดปล่อยที่แท้จริง ซึ่งเดี๋ยวครูเจี๊ยบจะเพิ่มเติมได้อีกนะครับผม
ดนตรีบำบัดนะคะหรือพลังแห่งเสียงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคนสามารถเข้ามาร่วมร้องกันได้นะคะปกติถ้าทุกคนรู้จักโยคะอาสนะเนี่ยเวลาเข้าไปเรียนโยคะอาสนะในคลาสเนี่ยก็จะเข้าไปเรียนก็จะมีนักเรียนที่เล่นเก่งเล่น advance เล่นมานานแล้วนักเรียนผู้เริ่มต้นฝึกใหม่นักเรียน beginner หรือนักเรียนที่ยังอยู่ระหว่างการฝึกอยู่นะคะมีครูผู้สอนนะคะมีการฝึกที่รู้สึกว่ามีความยากความง่ายแตกต่างกันไปในแต่ละคนแต่ในชั้นเรียนนะคะหรือว่าในชั้นร่วมฝึกร่วมการทำ Kirtan เนี่ยจะทุกคนจะเสมอภาคกัน จะไม่มีผู้เล่น beginner ไม่มีผู้เล่น advanced นะคะ ครูเนี่ยหรือคนนำเพลงก็จะเป็นเพียงแค่ผู้นำเพลง ในชั้นเรียนจะไม่มีคำว่า master นะคะ ทุกคนจะเข้ามาร้องเพลงโดยที่ไม่ต้อง worry หรือวิตกว่าฉันร้องผิดหรือฉันร้องถูกนะคะ ตัดความกังวลออกไป และปลดปล่อยจิตใจของเราเนี่ยให้เป็นอิสระ เพื่อที่จะเข้าถึงอารมณ์ภายในของเราปลดปล่อยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องคิดว่าถูกหรือผิดดีหรือไม่ดี การแสดงออกนะคะทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เพื่อเข้าไปปลุกพลังจากข้างในให้ออกมาผ่อนคลายและอิสระจริงๆ ดังนั้นชั้นเรียนของ Kirtan นะคะ หรือว่าการที่เราร่วมร้องเพลงกันเนี่ยมันจึงเป็นความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมาก เหมือนกับเพลงพื้นบ้านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนบ้านเราเนี่ยก็จะมีเพลงพื้นบ้าน ทำนาเราปลูกข้าว ทุกคนก็จะร่วมกันร้องเพลง ร่วมกันเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะร่วมร้องกันไป ศาสตร์ของเพลงเนี่ยก็ช่วยบำบัดทำให้เรารู้สึกมีพลังในการเกี่ยวข้าวทำงานได้ดี ข้าวที่ออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าหอมอร่อย Kirtan เนี่ยเราจะใช้ภาษาสันสกฤต ภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษาโบราณนะคะ ภาษาโบราณของคนอินเดีย และเป็นภาษาเดียวในโลกที่พิเศษที่สุด เพราะว่าตัวของเสียงอะค่ะหรือ sound กับฟอร์มหรือรูปแบบจะเหมือนกันนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเราให้ความสำคัญกับความหมายของเสียง แต่เราลืมนึกไปว่าเสียงเป็นอะไรมากกว่าความหมาย อย่างที่อาจารย์เกริ่นในตอนต้นนะคะ แล้วภาษาสันสกฤตเนี่ยมันเป็นมีความพิเศษนะคะ ในเมื่อมันมีความพิเศษเนี่ย ความ อักขระนะคะที่เราเปล่งออกมาเวลาที่เราร้องนะคะ ตัวโทนเสียงของมันผสมผสานกับเครื่องดนตรีนะคะ มันจะเข้าไปทำให้เรารู้สึกสงบโดยอัตโนมัติ เพราะว่าตัวของ sound มันมีพลังอยู่ในตัว ซึ่งเกิดจากภาษาสันสกฤตนั่นเอง
ทีนี้เรามาพูดถึงฝั่งด้านด้านนี้บ้างนะฮะว่า มีความเชื่อถึงพวกเราเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันยังไงต้องต้องขอถามในทีละคนก่อนนะฮะเริ่มจากคุณคุณก่อนแล้วกันนะครับ
เออส่วนตัวโดยส่วนตัวผมนะครับ คือผมเองเนี่ยก็ได้ฝึกโยคะมามาอย่างต่อเนื่อง แล้วบวกกับการที่ผมเล่นดนตรีเป็น ก็เลยเอาดนตรีกับโยคะเนี่ยมารวมกันก็ไม่น่าเชื่อว่าจะกลายเป็น Kirtan เพราะก็มารู้จักกับครูปอนแล้วเล่นแล้วเกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาขึ้นมานะครับนี่คือคือเป็นเป็นเป็นอย่างเงี้ยฮะรวมกันมาทำให้เกิดมันเล่นแล้วเกิดพลังดีจริงๆครับ ครับผมครับ
ค่ะ ส่วนตัวหนูเองนะคะ หนูเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกคืนอยู่แล้ว แล้ว พอได้มารู้จักกับครูเจี๊ยบครูปอน ก็ได้มีโอกาสมาร่วมวงกับ Kirtan Kirtan มันคืออะไร หนูมีความสงสัย อ๋อ มันเป็นเพลงแนวบำบัด แล้ว พอหนูได้มาร้อง สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะร้องเพลงได้นานขนาดนี้ และในขณะที่หนูร้อง หนูค่อยๆรู้สึกว่า ร่างกายของหนูมันหายไปทีละชิ้นทีละชิ้น หนูไม่มีความกังวล ไม่มีความพะวง หนูรู้สึกว่าหนูมีแค่พลัง ชีวิตอย่างที่ครูเจี๊ยบได้บอก เป็นแค่พลังงาน ที่เราโฟกัสมา การร้องเพลงเนี่ยนะคะ มันยิ่งด้วยการร้องซ้ำๆ มันทำให้เราเกิดสติ หนูได้รับความสงบนิ่ง และหนูก็เริ่มเสพติด แล้วก็หลงใหลใน Kirtan ค่ะ
คือเดิมอะเล่นกีตาร์อยู่ละแต่ว่า เป็นกีตาร์ใน ในส่วนของแนวเพลงทั่วไป นี่นะฮะแล้วก็ พอได้มา รู้จักกับทางครูเจี๊ยบกับครูปอน ก็ได้ฟังตอนแรกได้ฟังก่อน เอ่อว่าเพลงตรงนี้ก็คือ เป็นเป็นลักษณะแบบ ยังไงแล้วก็พอฟังแล้วรู้สึก รู้สึกว่ามันอิ่มเอมใจ ขึ้นมาขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ ก็ เอ่อก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเรารู้สึกอย่างนั้นได้ได้แค่ฟัง ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ แล้วก็ พอได้ฟังเพลงแล้วก็ได้มาเล่นเพลงที่แบบมีเวลาแบบนานๆ สิบห้านาที อย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราเมื่อยก็จริงแต่ว่า เอ่อมันทำให้เรามีสมาธิกับการเล่น ตรงนี้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เอ่อจิตใจกับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวัน ตรงนี้ได้เอ่อมีคุณภาพมากขึ้น
นี่คือปรากฏการณ์หนึ่ง ที่เราวิ่งหาความสงบ ในช่วงหน้าเรามาพบกับวิธีการ วิธีการบำบัดโดยใช้โยคะภาวนา ด้วย
สองคนพาไป
ดนตรีบำบัดช่วงหน้าพบกันครับ
รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ
ในช่วงที่สองผมกำลังอยู่กับครูปอและครูเจี๊ยบและศาสตร์โยคะภาวนาด้วยดนตรีบำบัด ชื่อวงนี้วงอะไรฮะ
ค่ะ เอ่อชื่อวงของเรานะคะ ชื่อวง Japayatri Kirtan Band ค่ะ
อืม เดี๋ยวที่มาที่ไปเนี่ยเราจะเก็บไว้ในซีรีส์หน้าเพราะว่าเห็นว่าอ่าแต่ละคนเนี่ยมีที่มาและที่ไปซึ่งน่าสนใจมากวันนี้เนี่ยเราขอเรื่องของศาสตร์ ด้านนี้ก่อนเพื่อจะเป็นองค์ความรู้รวม
ค่ะ
นะฮะ วงดนตรีเนี่ยถือว่าตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยครบชุดแล้วใช่ไหมฮะครูเจี๊ยบครับ
ค่ะ ครบชุดแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วเอ่อดนตรี Kirtan นะคะ จริงๆจะ เล่นดนเครื่องดนตรีเนี่ยจะมีกี่ชิ้นก็ได้นะคะ ไม่ได้มีข้อจำกัดนะคะ ว่าต้องมี สี่ ชิ้น ห้า ชิ้น หก ชิ้นนะคะ แต่ว่าชิ้นหลักๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อฮาร์โมเนียม จะเป็นฮีโร่เป็นพระเอก
ครับ
ค่ะสำหรับเอ่อการเอ่อการฝึก Kirtan นะคะ หรือการเรียน Kirtan แต่ว่าเอ่อต่อให้ไม่มีฮาร์โมเนียมนะคะ ก็ยังสามารถขับร้อง Kirtan ได้
อ้าวเหรอฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ถ้าอย่างนี้เนี่ยเอ่อโดยหลักๆเนี่ยก็คือเครื่องดนตรีชิ้นนี้
ค่ะ
มีมานานแล้วนะฮะคุณคุณ
ค่ะเป็นเครื่องดนตรีโบราณของอินเดียค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วระยะเวลาการเล่นหรือโอกาสในการเล่นเนี่ย มันในโอกาสไหนอะไรยังไงอะครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ฮาร์โมเนียมเนี่ยจะใช้เป็นสำหรับโยคะภาวนาใช้สำหรับการนำสวดมนต์นะคะสวดมนต์หรือว่าสวดนำสวดเปล่งมนตราหรือบทสวดนะคะ
อืม
เพื่อเข้าสู่ภาวะของสมาธิ เพราะว่าโทนเสียงนะคะของเครื่องดนตรีชิ้นนี้จะเป็นโทนเสียงที่มีความเป็นพิเศษ มีโทนในลักษณะของการ healing หรือว่าบำบัดนะคะ เป็นคลื่นที่ใช้การบำบัดจิตใจ แล้วก็เป็นงาน handmade นะคะ งาน handmade ซึ่ง บางคนก็จะรู้จักในในลักษณะของคล้ายๆหีบเพลงนะคะเสียงจะออกมาจากการปั๊มปั๊มลมนะคะถึงจะมีเสียง
ครับ อ๋อ
ความใกล้เคียงของฮาร์โมเนียมเนี่ยหนูจะเทียบมันกับเปียโนค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าความละเอียดอ่อนหรือความคลาสสิกของเครื่องดนตรีโบราณเนี่ยค่ะโทนเสียงจะแตกต่างจากเปียโน
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ขอสาธิตสักคีย์ได้ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าฮะลองลองครูครูปอนลองสาธิตสักคีย์หนึ่ง อ่าฮะ อ๋ออย่างนี้ก็เป็นคีย์ต่ำเนี่ยฮะ มันมีมันมีความหมายกับสุขภาพไหมฮะกับสำหรับในคีย์เนี้ครับครูครูเจี๊ยบฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ท่วงทำนองนะคะหรือว่าเมโลดี้ของของ Kirtan นะคะเอ่อไม่ว่าไม่ว่าโทนเสียงของ Kirtan นะคะมันจะเป็นโทนเสียงที่จะไม่ไม่สวิงไม่สวิงมากคือมันจะไม่ไม่กระชากความรู้สึก
อืม อืม
ของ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 ซุ้มเสียง
ครับ
ซุ้มเสียงจะเป็นซุ้มเสียงที่เป็นโทนเรียบง่ายนะคะแต่ว่าซุ้มเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยจะ ไม่ว่าเราจะเป็นบทเพลงที่ช้าหรือเร็วก็ตามแต่ในทุกๆบทเพลงและทุกๆท่วงทำนองอะค่ะจะเป็นสะพานเชื่อมเราเข้าไปสู่ความสงบ
อืม
จากโทนของเสียง
อื
ค่ะ
ม คือทุกอย่างเนี่ย มันจะเอาพูดง่ายๆเรียกว่าเป็นคอนเทนต์สู่ความสงบ
ค่ะ
ในในการเล่นทุกครั้ง
ค่ะคือดนตรีเนี่ยบำบัดเนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อม
อืม
เข้าไปสู่ความสงบแล้วก็จะช่วยบำบัดเรื่องของอารมณ์ทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยสมดุล
ครับ
ค่ะเป็นช่วยเอ่อ emotional balance emotional emotional balance นั่นแสดงว่าอารมณ์ของเราเนี่ยบางครั้งขุ่นมัวโกรธเคืองหรือว่าอารมณ์เรารู้สึกไม่สงบแต่พอได้ยินการสั่นสะเทือน
อืม อืม
vibration ของซุ้มเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะเข้าไปสงบ
อืม
ความรู้สึกของเราทำให้เราปรับอารมณ์ได้อย่างสมดุลโดยธรรมชาติค่ะ
ครับ อ๋อ เหตุผลบางคนเขาบอกว่าเขาร้องไม่เป็น
ค่ะ
เขาฟังแล้วเขาสามารถที่จะบำบัดในตัวได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะคือต่อให้ร้องไม่เป็นหรือว่าไม่ร้องเนี่ยค่ะแค่ฟังเนี่ยค่ะก็ก็ก็กระตุ้นเซลล์แล้ว
อืม
ต้านอนุมูลอิสระแล้ว
อ่าฮะ
คือคือประโยชน์ของการฟังเนี่ยค่ะ
อืม
มีประโยชน์มาก
ครับ
ค่ะคือเอ่อการฟังเนี่ยเป็นเป็นศาสตร์เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ sound vibration เนี่ยก็เป็นศาสตร์
อืม
เป็นศาสตร์หนึ่งเลยนะคะดังนั้นการฟังนะคะแล้วก็เรื่องของพลังแห่งเสียงเนี่ยสามารถช่วยบำบัดตัวของเราได้
อืม อ๋อโอเค
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย จะมีคนมาตั้งคำถามอยู่คำถามหนึ่ง คุณเจี๊ยบคุณปอนว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยฉันไม่ฟังเพลงคุณก็ได้ แต่ไปฟังเพลงทั่วไป อย่างนี้เนี่ยเขาถือว่าเขาอยู่ในกรณีของการบำบัดหรือเปล่าครับคุณเจี๊ยบ
เอ่อจะต่างกันค่ะอาจารย์เพราะว่าเพลงทั่วไปเนี่ยอย่างที่หนูเคยกล่าวไว้นะคะในตอนต้นว่าเพลงทั่วไปเนี่ยมันจะมีความหมายอย่างเช่นถ้าเราฟังเพลงเอ่ออกหักเนี่ยจิตใจเราก็จะต้องเอ่อรู้สึกห่อเหี่ยวหรือว่าเราฟังเพลงความรักแล้วก็ความเศร้าเราจะคิดจิตเราเนี่ยจะคิดคิดคิดตามความหมายหรือฟังเพลงรักชาติเนี่ยความหมายก็จะนำพาให้เราฮึกเหิมให้เรารู้สึกอยากสู้ฮึกเหิมหรือถ้าเราฟังเพลงเอ่อที่มีความรู้สึกเอ่อ เหมือนเราไปผับบาร์ค่ะมันก็จะตึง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  rhythmic ของของของจังหวะดนตรีที่อยู่ในผับบาร์เนี่ยก็จะกระตุ้นความรู้สึกเราให้ down ลง หรือให้ให้เข้าไปสู่พลังทางเพศอะค่ะนั่นหมายความว่าเวลาบางคนไปผับไปบาร์ทำไมไปแล้วต้องไปเที่ยวต่อไปอะไรกันต่อ บางครั้งดนตรีเนี่ยแหละมันมันจูนคุณเข้าไปแล้วในระดับหนึ่งในขณะที่เพลงในลักษณะของเพลงบำบัดเนี่ยก็ในทำนองเดียวกันค่ะความหมายเนี่ยคุณไม่รู้ คุณไม่รู้ความหมายพอคุณไม่รู้ความหมายจิตคุณก็ไม่คิด การร้องซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ก็ทำให้คุณจิตคุณเกิดความสงบ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มรู้สึกมันเริ่มรู้สึกเบื่อ เริ่มรู้สึกเอ่อเราเรียกใช้คำว่า dull the mind ก็คือจิตมันเริ่มรู้สึกทึบๆซึมๆเสร็จแล้วปุ๊บมันก็เลยจะสงบ แล้วมันก็จะดึงคุณสู่ด้านบน ดึงคุณเข้ามาสู่หัวใจค่ะโดยการถูกการกระตุ้นโดยระบบประสาทอัตโนมัติโดยโดยธรรมชาติ แต่มันจะไม่ดึงคุณลงด้านล่างค่ะดังนั้นดนตรีมีมีผลกับจิตใจแน่นอน ซึ่งถ้าเราฟังเพลงที่มีความหมาย มันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดไปตามความหมาย จิตก็จะไม่ได้สงบ เพราะจิตจะคิดอยู่ตลอดเวลา คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดไปตามบทเพลง คิดถึงอดีตเอ่อฟังเพลงอกหักคิดถึงอดีต คิดถึงคนรักเก่า ฟังเพลงอะไรก็เอ่อไปดูละครเรื่องนี้มาเพลงประกอบละครก็คิดถึงเนื้อเรื่องละคร คือจิตคุณก็จะอยู่กับโลกภายนอก แต่จิตคุณจะไม่ได้ดึงกลับเข้ามาสู่โลกภายใน แต่เพลงของ Kirtan เนี่ย เราไม่ได้เน้นที่ความหมาย เราเน้นที่ sound และใน sound นี้ที่คุณไม่รู้ความหมาย จิตคุณสงบแล้ว คุณจะไม่คิด พอคุณไม่คิดจิตคุณก็สงบ นั่นคือภาวะของความสงบจากการใช้ดนตรีบำบัดเป็นตัวเชื่อม ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย ผมอยากรู้จักตัวตนของ Japayatri Kirtan Band เดี๋ยว ท่านผู้ชมเรามาร่วมกันบำบัด กับ Japayatri Kirtan Band กันเลยครับ
Namo. Namo. Namo.
Anjaninanda Namo Jai Sri Ram Jai Jai Hanuman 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 Ram Ram Sita Ram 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 Hare Ram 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 Sita Ram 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 Hare Ram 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 Hare Ram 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 Hare Ram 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 Hare Ram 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 Hanuman Ram Ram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  Jai Bajabari Jai Jai Hanuman Sakotam Moshan Kripa Nidhan Jai Bajabari Jai Jai Hanuman Sakotam Moshan Kripa Nidhan Jai Sri Ram Jai Jai Hanuman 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 Ram Ram Sita Ram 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 Hare Ram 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 Sita Ram Ram.
Rama Hare Rama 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 Hare Rama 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 Hare Rama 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 Hare Rama Rama Rama.